ดวงใครเฮงมีโชคลาภมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ พี่วิงน้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะ กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะขับมาในคลิปดวงใครเองมีโชคลาภนะคะ ตามคำเรียกร้องของพี่น้องหลายท่านนะคะ บอกว่าป้าหมอคะออกให้ไวๆหน่อยหนูจะได้เตรียมตัวรวย <laughs> ฮ่าว่าอย่างนั้นนะคะ พูดสนุกสนุกกันนะคะ พี่น้องค่ะ โอเค ก็เลยจัดให้นะคะ ในวันนี้เอาละพี่น้องคะในเรื่องของคลิปนะโชคลาภคลิปที่มีตัวเลข อันนี้ป้าหมอก็ต้องขอความร่วมมือนะคะ พี่น้องคะนะอ่าเสี่ยงได้อย่าลุ่มหลงมัวเมานะคะ เอาสนุกสนุกกันนะคะ พี่น้องคะนะ บางครั้งนั้นเนี่ยบางท่านเสี่ยงไปแล้วไม่ได้ตามที่ต้องการนี่ก็จะมีการดราม่าขึ้นมานั้นป้าหมอก็ไม่สบายใจนะคะ เอาเป็นว่าในเรื่องของตัวเลขนั้นก็คือเรื่องของโชคลาภนั้น คือดวงใครดวงมันนั่นเองค่ะ แต่ว่าการที่ว่าเราทำคลิปมาเนี่ยเพื่อเป็นแนวทางนั้นเอาแนวทางนะคะถ้าไพ่ชี้มาว่าไม่โอเค เราก็เสี่ยงน้อยๆมันนะคะ พี่น้องค่ะนะงวดหนึ่งเดือนหนึ่งก็สองครั้งเนี่ยมันไม่ถึงกับให้เราล่มสลายหรอกค่ะ แต่ว่าพี่น้องบางท่านนั้นเนี่ยก็ไปมุ่งมั่นตั้งใจนะมีหวยนู่นนี่นั่นนะเราก็เสี่ยงมันเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะ ถึงคราวที่ดวงดีก็โอเคนะคะ ดวงไม่ได้นะคะ มันก็จะหนักเข้าไปใหญ่นะ อันนี้ป้าหมอเตือนนะคะ พี่น้องไม่ได้สอนนะ แต่ละคนนั้นโตโตกันแล้ว ไม่มีการสอนกัน แต่ว่าเตือนสติหน่อยหนึ่งเผื่อว่าลืม <laughs> เอาอย่างนั้นกันนะคะ พี่น้องค่ะอ่ะและในวันนี้ดูกันนะคะว่าพี่น้องในแต่ละวันเกิดนั้นเนี่ยเป็นแบบไหนบ้าง มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ก่อนนะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นี่ อ่าขึ้นในลักษณะว่าจะถามว่า นะเราจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ย นะคะ ในเที่ยวนี้นี่เป็นยังไงบ้างนะมีโอกาสอยู่นะคะ พี่น้องค่ะหน้านี่เนาะขึ้นนะไพ่ตัวตนนี่ก็เป็นห้า ห้าไม้เท้า แล้วก็มีจักรพรรดินะคะ แล้วก็มีหกไม้เท้า จริงๆแล้วเนี่ยพี่น้องวันอาทิตย์นี่เขาเรียกว่าขัดลาภตัวเองอยู่นะอ่าดวงกำลังดวงเปิดมาหลายเที่ยวแล้ว แต่แบบหลายท่านเนี่ยเอาไม่อยู่นะเนื่องจากว่าเราเกิดเอ่อเรียกว่าอาจจะเกิดว่าขาดลาภตัวเองนะไม่พร้อมหรืออย่างไรเนี่ยนะคะ พี่น้องมันก็เลยไม่ค่อยที่จะโดนนั่นเองนะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ แต่ว่าในเที่ยวนี้นี่ได้อยู่นะมีความรู้สึกว่าโอเคอยู่นะคะ พี่น้องวันอาทิตย์ และไพ่ยิปซีนี่ก็ชี้มาว่าอะไร ก็ชี้มาว่าพี่น้องวันอาทิตย์เที่ยวนี้เนี่ยก็จะได้จากนะคะอ่าครูบาอาจารย์บรรพบุรุษนะคะผู้หลักผู้ใหญ่นี่จะนำโชคลาภให้กับพี่น้องวันอาทิตย์นะและมีคนส่งข่าวเลขเด็ดๆมาให้พี่น้องวันอาทิตย์นะคะเที่ยวนี้ <laughs> จัดไปค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ <laughs> นี่อย่างนี้นะคะก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะได้ไพ่หลักนะหนึ่งใบนะก็ถือว่าดีนะนี่ครูบาอาจารย์ผู้เจ้าจงเจ้าที่ก็แล้วแต่พี่น้องวันอาทิตย์หลักค่ะนะมีโอกาสนะคะอ่าและมาดูว่าไพ่ทักแบบไหนนะคะนะ <laughs> จัดไปค่ะพี่น้องคะได้สิบเหรียญนะนี่เราถามเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภจากการเสี่ยงนะมีโอกาสนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยพี่น้องวันอาทิตย์นี่ก็บอกว่าถ้าจะชัดเจนคือตัวเลขนี่ก็ ตัวเลขหรือ เงินน่ะก็จะมาจากในลักษณะของมรดกทรัพย์สินนะนะอย่างนี้นะ อ่าด้วยนะคะสำหรับสิบเหรียญนะแต่โชคลาภเราถามเรื่องโชคลาภจากการเสี่ยงมีโอกาสเช่นเดียวกันนะโอกาสเยอะด้วยนะสะพี่น้องวันอาทิตย์นะอันนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะเออโอเคค่ะ <laughs> และมาดูนะคะว่าเที่ยวนี้เนี่ยพี่น้องวันอาทิตย์เนี่ยไพ่ยิปซีชุดของป้าหมอเนี่ยนะให้ตัวเลขอะไรนะคะเผื่อว่าเราก็จะไปซื้อเล็กๆน้อยๆนะคะอ่านี่ ครูบาอาจารย์ไพ่ยิปซีนี่ให้มาแล้วนะเที่ยวนี้ก็บอกว่ามีเลขอะไรบ้างคะมีเลขห้ามีเลขสี่มีเลขหกนะคะและก็แถมอีกสักตัวหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะนะอืมคือเลขหนึ่งนะคะอ่า ป้าหมอแถมไปให้นะคะอ่าหมายความว่ามีเลข ห้า มีเลขสี่นะคะมีเลขหกแล้วก็มีเลขหนึ่งนะคะพี่น้องวันอาทิตย์เนาะเป็นเลขกำลังวันของเราพอดีเลยค่ะขอให้พี่น้องวันอาทิตย์เฮงๆค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างนะ อ้าวดูสิคะว่าเป็นแบบไหนนะเสี่ยงได้ไหมมากน้อยแค่ไหนนะคะอ่าพี่น้องวันจันทร์ก็โอเคอยู่นะแต่ว่าในลักษณะไพ่เหรียญขึ้นเนี่ยนะคะราชาเหรียญแล้วก็เจ็ดเหรียญก็บอกว่ามีในลักษณะเหมือนกับ เอ่อจะได้มาจากการลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะในวันที่หนึ่งเมษายนพี่น้องวันจันทร์นั้นเนี่ยการเงินดีแน่ได้มาแน่เนาะแต่ถามว่าจะเกิดว่าซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงซื้อหวยซื้ออะไรเนี่ยนะคะมีโอกาสไหมอาถ้าขึ้นเหรียญก็มีโอกาสอยู่เอาเป็นว่าห้าสิบ ห้าสิบนะคะมีเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องวันจันทร์ก็โอเคอยู่นะมีเหรียญขึ้นนี่เขาบอกว่าเสี่ยงได้นะแต่ก็บอกว่าลางสังหรณ์แม่นๆนะคะฝันแม่นๆนะมันถึงจะโดนนะคะพี่น้องวันจันทร์เที่ยวนี้นะนะถ้างั้นแล้วตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยทำใจเย็นๆร่มๆนะอย่าไปทะเลาะกับใครนะพี่น้องวันจันทร์นะเออทำอารมณ์ดีๆแล้วเราก็จะมีโชคมีลาภมานาอย่างนี้เลยแล้วก็ฝันด้วยนะ และเที่ยวนี้ guideline ก็คือหนึ่งมาจากความฝันนะคะหรือมาจาก sense พิเศษตัวเลขที่เราเฝ้าๆนะคะพี่น้องวันจันทร์นะมีโอกาสนะคะอย่างนี้นะหรือมีคนอมอบให้ นะได้จากลูกค้าได้จากคนคนใกล้ชิดสนิทสนมอย่างนี้ได้ด้วยนะคะพี่น้อง วันจันทร์นะคะเที่ยวนี้นะโอเคก็สวยอยู่นะคะมีโอกาสและมาดูว่าทักพิเศษอะไร ทักพิเศษว่าอย่าโลภอย่าโลภอย่าใจร้อนนะ <laughs> อย่าโลภอย่าใจร้อนนะคะพี่น้องค่ะนะมีโอกาสได้กินค่ะเที่ยวนี้นะคะพี่น้องวันจันทร์นะว่าอย่างนั้นค่ะอ่ะจัดไปและมาดูเลขหน้าไพ่เนาะเที่ยวนี้มีเลขอะไรเผื่อพี่น้องสนใจเนาะมีเลขสองมีเลขหนึ่งมีเลขเจ็ดนะคะและก็มีเลขสี่เนาะมีเลขสองมีเลขหนึ่งมีเลขเจ็ดและก็มีเลขสี่นะคะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันอังคาร อ่ามาดูสิคะพี่น้องวันอังคารนะอู้โชคดีนะคะ มี The Sun นะนะ The Sun นะมีเงินเข้ามามีโชคมีลาภเข้ามานะช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะอ่ะอันนี้ป้าหมอให้ซื้อนะ ให้ซื้อนะคะเที่ยวนี้พี่น้องวันอังคารเนาะรู้สึกว่าจะ อ่ะจะเขาเรียกว่าแสงจ้านะคะพี่น้องวันอังคาร <laughs> นะ แต่ว่าต้องดูกำลังของตัวเองด้วยนะป้าหมอเป็นห่วงมากนะเพราะว่าถ้าซื้อเยอะแล้วเกิดไม่ผิดพลาดแล้วก็ไม่ถูกไม่โดนนี่มันจะยุ่งกันไปใหญ่นะคะพี่น้องวันอังคารแต่เที่ยวนี้ให้ซื้อค่ะนะ The Sun ก็คือพบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภ นะไม่พูดมากเจ็บคอค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าเวลาซื้อคำนวณให้ดีนะคะพี่น้องค่ะนะคำนวณให้ดีนะคะเพราะว่าขึ้นตาชั่งนั้นคือหมายถึงว่าลงทุนเยอะไปไม่ได้คำนวณคำนวณพอถูกขึ้นมาปั๊บนี่ เสมอตัวอย่างนี้เหนื่อยเปล่าค่ะพี่น้อง <laughs> นะโอเคดีมากๆเลยค่ะพี่น้องค่ะเที่ยวนี้เนาะอ่ะและไพ่ยิปซีนะคะทักเรื่องอะไรมาทีนี้ทักนี่ทักบอกว่าดีค่ะ นอกจากว่าได้เงินมาจากอาจจะมีการเสี่ยงได้ด้วยได้เงินมาจากลูกค้าได้ด้วยนะ ได้เงินมาจากผู้ร่วมทุนร่วมหุ้นนะคะอ่าอย่างนี้นะฉะนั้นเนี่ยในวันที่หนึ่งเนี่ยได้เงินแน่ๆนะคะไม่เกี่ยวกับเงินเดือนนะคะอ่าแต่ได้เงินมาแบบฟุกๆก็ได้อยู่สาพี่น้องวันอังคารและ เที่ยวนี้ไพ่ยิปซีชี้มาว่าตัวเลขเนี่ยถ้าจะขอนี่มาจากไหนบ้างมาจากคนรักบริวารบุตรหลานนี่นะคะอ้าวนี่ไงนะคะ The Sun นี่มอบให้นะคะและก็ได้มาจาก อ่าทางไกลมีคนส่งมานะเที่ยวนี้นะพี่น้องวันอังคารจับให้ดีนะแต่ถ้าเกิดว่าหลายตัวเนี่ย ซื้ออย่าเยอะ <laughs> นะคะเพราะว่างวดหนึ่งเนี่ยส่งมานะสำนักโน้นสำนักนี้สำนักนั้นสำนัก คุณป้าหมอ <laughs> นะมากตัวเนี่ยเฮ้ยซื้อไม่ไหวนะเอาที่ว่าตัวที่เรารักและถูกโฉลกก็แล้วกันนะแต่ว่ามันจะมีนะคะ มีคนส่งมาให้แล้ว มีโอกาสที่จะถูกกับเลขนั้นนะคะพี่น้องวันอังคารค่ะอ่ะ อ้าวเอาอย่างนั้นกันไกด์ไลน์แค่นั้นและมาดูว่าเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรเที่ยวนี้มีเลขหนึ่งเลขเก้านะคะแล้วก็หนึ่ง สามหนึ่งเก้าหนึ่งสามค่ะพี่น้องวัน <laughs> อังคารขอให้เฮงๆค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างเออกลางวันบ้างนะคะ พี่น้องวันพุธกลางวันนั้นเนี่ยโอ้ย The World นะคะ The World อุดมสมบูรณ์นี่นะคะไพ่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยขึ้นเนี่ยไม่เด่นมากนักนะคะ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนี่อย่างนี้นะแต่ว่ามันอยู่ที่ดวงใครดวงมันนะคะ พี่น้องบางพี่น้องวันพุธกลางวันบางท่านเนี่ยก็ถูกหวยทุกงวดเลยนะถูกลอตเตอรี่นะเลขท้ายบ้างอะไรบ้างรางวัลใหญ่ก็มีนะที่ทักมานี่กับป้าหมอนี่นะฉะนั้นแล้วก็บอกว่าดวงใครดวงมันนะแต่เที่ยวนี้เนี่ยไพ่ยิปซี อ่าชุดนี้เนี่ยที่ให้พี่น้องวันพุธกลางวันนะมันไม่เด่นมากนักนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะเพราะมันไม่เด่นเนี่ยเราก็น้อยๆแค่นั้นเองนะแต่ความอุดมสมบูรณ์พี่น้องวันพุธกลางวันอ่ะ ดีขึ้นนะก็คืออ่าเอ่อเรื่องการเงินนี่มาจากการงานนะมาจากในเรื่องของการงานกิจการของเราเป็นหลักเนี่ยอย่างนี้นะโอเคแต่ถ้าถามว่าเที่ยวนี้เนี่ยตัวเลขอ่ะไพ่ยิปซีชี้มาจากไหนเออชี้มาด้านไหนถ้าสมมติว่าเราจะซื้อนะงวดนี้ก็เขาบอกว่ามาจากทางไกลนะคะพี่น้องค่ะนะนี่ก็มาจากทางไกลก็อย่างเช่นเราเดินทางแล้วซื้อลอตเตอรี่เอาไว้แล้วก็มีโชคมีลาภนะคะอ่าออกนอกพื้นที่ไปแล้วก็จับลอตเตอรี่เอาไว้เนี่ยมีโอกาสนะว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องจ๋าและอีกตัวหนึ่งค่ะพี่น้องก็มาจากเลขพาหนะของเราเลขรถของเรานะคะนี่นะที่เราใช้อยู่บ่อยๆคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆนะคะและก็บอกว่าถ้าซื้อก็อย่าลังเลค่ะซื้อเลยนี่อย่างนี้นะลังเลสงสัยนะไม่ต้องซื้อถ้าลังเลสงสัยสงสัยมันไม่ออกตัวนี้สงสัยมันอย่างนี้ไม่ได้ค่ะในวันนั้นพี่น้องวันพุธกลางคืนเออกลางวันถ้าจะซื้อ ก็ต้องมั่นใจว่าซื้อละนะตัดจ่ายไปเลยนะลงทุนไปเลยตัดจ่ายไปเลยอย่างนี้แต่ถ้าเราลังเลว่าถ้าผิดแล้ว ไม่มีตังค์ซื้อข้าวสารอย่างนี้อย่าซื้อดีกว่าค่ะ <laughs> นะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะไม่เอานะอ่าและเที่ยวนี้เลขนำโชคได้เอ่อไพ่ยิปซี ให้ตัวเลขอะไรมามีสองหนึ่ง นะมีเจ็ดนะคะและก็มีห้าเนาะสองหนึ่งเจ็ดห้านะคะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างนะคะ สำหรับพุธกลางคืนนี่ ก่อนหน้านี้ก็ฝืดฝืดเรื่องเงินนะคะ นะแล้วก็หวังมากเลยนะเที่ยวนี้เนี่ยหวังว่าจะเสี่ยงหน่อยนึงเนี่ย จะเสี่ยงหน่อยนึงนะคะอ่าหน่อยเยอะไม่รู้แต่จะเสี่ยงแน่อ่าจะลงทุนแน่จะอะไรแน่นี่เพราะว่า ตอนนี้งานก็ว่างอ้าวบางท่าน <laughs> ว่างงานนี่เงินก็ไม่พอนี่เข้ามาปุ๊บออกเลยเนี่ย อะเข้ามาปุ๊บออกเลยเนี่ยพี่น้องเนี่ยแน่ว่าอย่างนั้นนะคะและเราก็จะหวังว่าเราจะได้โชคลาภจากการเสี่ยงมาในเที่ยวนี้เนี่ยมันจะได้ไหมอย่างไร ก็ขอบอกนะคะไม่เด่นเนาะนะไม่เด่นนะคะพี่น้องแต่ว่าลองเสี่ยงดูไม่ว่ากันนะลองเสี่ยงดูนะคะพี่น้องนะเที่ยวนี้เนี่ยนะมีเงินเข้ามานะคะแต่ออกเลยนะมีโอกาสมีโชคลาภนะไม่เยอะแต่ คือหมายความว่าเหมือนกับมีเงินผ่านมือนะพี่น้องคะขอให้ถูกมาเถอะเนาะนิดนิดหน่อยหน่อยก็ยังดีแล้วไพ่ทักบอกว่า อ่าไพ่ทักนะคะทีนี้นะบอกว่ายังไงบอกว่าตัวเลขเนี่ยถ้าจะได้เนี่ยพี่น้องวันพุธกลางคืนก็มาจากเลข คนรักนะบุตรหลานนะเนี่ยให้โชคลาภนะพี่น้องค่ะนะเลขบุตรหลานของเรานะคะให้โชคลาภหรือคนรักของเราให้โชคลาภนะคะและเป็นเลขเก่าที่เคยถูกนะพี่น้องวันพุธกลางคืนเคยถูก หวยถูกลอตเตอรี่บ้างหรือเปล่าคะเลขนั้นเลยค่ะนะจะหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่น้องนะเอาอย่างนี้ค่ะไปพิเคราะห์ให้ดีนะคะ <laughs> นะ สองไกด์ไลน์พอค่ะอ่าและก็เที่ยวนี้ตัวเลขหน้าไพ่ให้พี่น้องวันพุธกลางคืน เลขอะไรนะคะอืมมีโอกาสนะเพราะว่าพี่น้องวันพุธกลางคืนนั้นไพ่ยิปซีเนี่ย ให้เนาะให้มารู้สึกงวดที่แล้วนะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งอะไรนั่นแหละนะให้มาเที่ยวนี้ขอให้อีกนะคะครูบาอาจารย์ไพ่ยิปซีค่ะนะเอาอย่างนั้นนะมีเลขอะไรบ้างมีเลขห้าค่ะมีเลขเก้าค่ะนะคะแล้วก็มีสองหนึ่งนะห้าเก้าสองหนึ่งค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะ ดูก่อนสิสวยไหมสวยมากเลยค่ะ แต่ไม่เด่นในเรื่องของโชคลาภเด่นในเรื่องของการงานเงินมาจากการงานเป็นหลักนะคะ <laughs> เงินมาจากการงานเป็นหลักกิจการมาจากลูกค้าแล้วก็ต้องบอกว่าต้องทำงานลุยๆค่ะและดูรู้สึกว่าแทบจะไม่ได้ซื้อนะเนี่ยเพราะว่ายุ่งงานวันสิ้นเดือนพอดี <laughs> ต้องเคลียร์งานให้กับเขานะ <laughs> พี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะถ้าจะซื้อเนี่ยก็ได้ไม่ได้ว่าหรอกค่ะเนาะอย่างนี้นะก็แล้วแต่กำลังแต่ก็บอกว่าอย่าเกิดความลุ่มหลงมัวเมานี่ไพ่สตาร์ขึ้นน่ะ นะคะอ่าถ้าไพ่นี้ถ้างานอาชีพนี่ขายหวยได้นะ <laughs> แต่เล่นหวยนี่ไม่ค่อยจะดี <laughs> ขายหวยได้ขายลอตเตอรี่ได้นะคะหรือ อะไรที่ เป็นการเงินต่อเงินต่อทุนอะไรนี้ได้คือ The Devil นะแต่ในเที่ยวนี้เราถามว่าจะเสี่ยงโชคเนี่ยเสี่ยงดวงเนี่ยมีโอกาสไหมก็มีโอกาสนั่นแหละค่ะพี่น้องแต่ว่าเราอย่าเกิดความโลภนะแน่งี้ก็เรียกว่าเสี่ยงสนุกสนุกนะเงินเนี่ยมาจากการงานกิจการเป็นหลักละค่ะพี่น้องจ๋านะพี่น้องวันพฤหัสบดีเที่ยวนี้ค่ะ นะโอเคนะคะ อ่าแล้วก็ไกด์ไลน์อีกตัวหนึ่งก็คือเลขประจำตัวของตัวเองแล้วก็เลขอายุคุณพ่อว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องเจาะ ลึกๆไปเลยค่ะอ่าและเลขหน้าไพ่ให้อะไรเที่ยวนี้มีหนึ่งศูนย์ค่ะพี่น้องค่ะหนึ่งศูนย์ค่ะแล้วก็หนึ่งห้า หนึ่งศูนย์หนึ่งห้า ค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีขอให้เฮงๆค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเนาะ อ่ะพี่น้องวันศุกร์เที่ยวนี้ แม่สวยค่ะมีขึ้นไพ่เทพแห่งเวทมนต์ด้วยนะคะนี่อย่างนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะมีแนวโน้มมีแนวโน้มนะคะ <laughs> พอขึ้นไพ่ทักนี่ <laughs> ไม่โอเคนะคะคือจริงๆแล้วมันไม่มีไพ่เหรียญนะคะมันก็ไม่ได้เด่นมากนักแต่การเงินนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามาจากโปรเจกต์งานมาจากบริวารคนรักมอบให้นี่อย่างนี้เลยนะคะพี่น้องเนาะนี่มันก็ไม่ได้เด่นมากมายในเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแต่ถ้าจะเสี่ยงก็ไม่ได้ว่านะคะก็ไม่ได้ว่าแล้วแต่กำลังทรัพย์ของเรานะคะอย่าเยอะแค่นั้นเองค่ะพี่น้องวันศุกร์เนาะพี่น้องวันศุกร์ไพ่ทักนะบอกว่าถ้าสมมุติว่าในวันที่เราจะซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่จะเสี่ยงซะหน่อยนึงถ้าเราทะเลาะชวนเพื่อนบ้านข้างเคียงหรือคนในบ้านคนรักคนในครอบครัวทะเลาะเนี่ยไม่ต้องซื้อค่ะพี่น้องค่ะนะผิดค่ะ <laughs> เนี่ย <laughs> เขาทักมาแบบนี้นะคะพี่น้องค่ะฉะนั้นใครที่จะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะนะวันไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ต้องทำใจเย็นๆร่มๆนั่นนะคะอารมณ์ดีๆฝืนเข้านะคะไม่ทะเลาะกับใครโชคลาภก็จะได้เข้าบ้านเข้าช่องเราหรือเราก็จะได้มีโชคมีลาภกับเขานะคะโอเคไหมคะพี่น้องวันศุกร์เออแล้วก็ไม่ต้องเยอะตัวเลขนี่คำนงคำนวณนี่โอ้ยนะนะสูตรสืดไม่ต้องอะไรมากมายหรอกค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็เนี่ยประเภทฝันน่ะนะพี่น้องฝันนะคะฝันเยอะฝันเยอะนี่ถ้าขึ้นเจ็ด ถ้วยเนี่ยแล้วก็ในคืนนั้นเนี่ยก่อนหวยจะออกในพี่น้องวันศุกร์ฝันเนี่ย ไม่เป็นจริงนะคะพี่น้องนะ <laughs> หลอกนะคะพี่น้อง <laughs> ประเดี๋ยว <laughs> พี่น้องฝันหลายเรื่องเกินแล้วเสร็จแล้วจะไปตีเป็นหวยหมดนี่ถ้าขึ้นแบบนี้ไพ่ทักบอกว่าไม่โอเคค่ะพี่น้องค่ะไม่โอเคนะและก็บอกว่าเลขนี่มาจากไหนล่ะเนี่ยนะก็บอกว่ามาจากเลขพาหนะของเราค่ะพี่น้องค่ะเนาะ เป็นเลขพาหนะของเราค่ะนะแล้วก็เลขที่เหมือนกับว่าเรา เอ่อเป็นเลขคนรักนะนะเป็นเลขคนรักนะอย่างเช่นเหมือนกับอายุเขาหรืออย่างไรเนี่ยนะคะพี่น้องนะเอาอย่างนี้กันดีกว่าสองไกด์ไลน์นะอ่าโอเคนะคะพี่น้องนะนะและเที่ยวนี้ไพ่ยิปซีให้ตัวเลขหน้าไพ่อะไรมา มีเลขเจ็ดมีเลขหนึ่งแล้วก็มีเลขหนึ่งมีเลขหกนะคะมีเจ็ดหนึ่งหนึ่งหกนะคะพี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างนะคะ เอาละพี่น้องวันเสาร์เสียงได้ไหมเนี่ยนะเดี๋ยวนี้นะเออได้อยู่ค่ะพี่น้องค่ะได้อยู่ค่ะพี่น้องค่ะนะพี่น้องวันเสาร์โอเคค่ะนะได้อยู่นะดูไพ่ทักก่อนนะอืมนะคะอืมโอเคได้อยู่นะคะแต่ว่าในเที่ยวนี้เนี่ยเขาบอกว่านะพี่น้องนะคะพี่น้อง ในการ ในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยไพ่ยิปซีเนี่ยให้มาคือเลข อ่ะ เลขเอ่อเลขที่บ้านนะคะพี่น้องนะเลขที่บ้านนะคะพี่น้องค่ะนะนี่ได้อยู่เนาะแล้วก็เป็นเลขที่เคยพี่น้องวันเสาร์เคยถูกค่ะพี่น้องนะหมุนกลับมาให้พี่น้องได้กินอีกนะเที่ยวนี้สวยนะของพี่น้องวันเสาร์นะอ่าเที่ยวก่อนก็สวยไม่เห็นจะถูกเลยค่ะป้าหมอ <laughs> นะให้มันลืมๆไปเถอะค่ะ <laughs> ก็บอกแล้วว่าดวงใครดวงมันนะคะเราทำนายดวงพี่น้องวันเสาร์ตั้งเยอะแยะ หลายล้านคนนะอันนี้ก็เป็นไกด์ไลน์ค่ะถ้าอยากจะซื้อแล้วก็ไม่รู้จะตัวเลขไหนนี่ก็บอกแล้วว่าหนึ่งเลขที่บ้านนะคะแล้วก็ตัวเลขที่พี่น้องวันเสาร์เคยถูก มีโอกาสนะคะพี่น้องค่ะนะมีโอกาสได้กินนั่นเองค่ะอ่ะ โอเคนะและมาดูตัวเลขหน้าไพ่เที่ยวนี้ให้อะไรมีเลขสี่มีเลขหก มีเลขสาม แล้วก็มีเลขศูนย์ค่ะมีเลขสี่มีเลขหก มีเลขสามและก็มีเลขศูนย์ค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆค่ะฉะนั้นป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดเนาะ เฮงๆรวยๆโชคลาภทวีคูณ ถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะคะเงินทองไหลมาเทมา ตั้งแต่หนึ่งเมษายนเป็นต้นไปค่ะพี่น้องค่ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ